สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเป็นเครื่องดูดเสมหะนะครับยี่ห้ออะไรครับคุณตาล
JSM ค่ะแต่ว่าจะเป็นรุ่น SX-1E ค่ะ
อ๋อ โอเค วันนี้คุณตาลนะครับ ก็จะมาแนะนำเป็นเครื่องดูดเสมหะของเราเนี่ยเนาะทำไมถึงต้องเลือกเครื่องนี้เดี๋ยวคุณตาลจะมาแนะนำนะครับเริ่มเลย
ค่ะเริ่มจากแรกนะคะตัวเครื่องดูดเสมหะ SX-1E นะคะให้ลูกค้าดูรูปทรงนะคะรูปลักษณ์นะคะจะมีลักษณะแนวตอนลึกนะคะจะช่วยประหยัดพื้นที่นะคะดีไซน์โค้งแล้วก็
แล้วเดี๋ยวกันนะคะขนาดของเขาเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับคุณตาล330แล้วก็คูณ187คูณ 300เลยเนาะก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับแล้วน้ำหนักอะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้ำหนักเพียงแค่ 3.1 กิโลกรัมนะคะแล้วก็จะมีหูจับทรง
โอ้
slope อย่างนี้ด้วยลูกค้าสามารถยกขึ้นได้ง่ายไม่เสียงดังด้วย
โอเค แล้วก็ใช้ไฟบ้านของเราได้ด้วยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็จุดขายของเครื่องนี้อีกตัวหนึ่งเครื่องนี้นะคะจะมีตัวดูดซับเสียงข้างใต้เครื่องนะคะจะทำให้เครื่องนี้แรงสั่นสะเทือนน้อยแล้วก็มีน้ำมีเสียงที่ค่อนข้างเบาใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ตัวจุดเด่นของเครื่องนี้เลยนะคะเครื่องนี้สามารถปรับแรงดูดได้ถึง560นะคะมิลลิเมตรประหลอดแล้วก็จุดขายสำคัญเลยคือเครื่องนี้อัตราการดูดอยู่ที่18ลิตรต่อนาทีนะคะทำให้การดูดเสมหะค่ะเวลาเราดูดเสมหะขึ้นไปทำให้
โอ้
เสมหะเหนียวข้นนะคะจะดูดค่อนข้างง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยแล้วก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้าปรับแรงดูดสูงหรืออัตราการดูดสูงจนเกินไปจะทำให้ระคายเคืองคอแต่อันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังโอเคเลยใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยเนาะถ้าลูกค้าได้เครื่องไปทำไงบ้างครับนี่คือแนะนำกดปุ่มก่อน
อันดับแรกนะคะก็อันดับแรกลูกค้าเสียบปลั๊กนะคะจุดสังเกตนะคะที่เราจะเช็คเครื่องได้ง่ายก่อนเลยคือพอเสียบปลั๊กปุ๊บจะต้องขึ้นไฟสีเขียวนี้ไฟสีเขียวนี้แสดงว่าตรงนี้มีฟิวส์อยู่แต่ว่าถ้าเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วไม่ขึ้นไฟสีเขียวสันนิษฐานได้ว่าฟิวส์อาจจะขาดนะคะทีนี้ถ้าสมมติลูกค้าใช้งานไปแล้วฟิวส์ขาดทำยังไงนะคะข้างใต้เครื่องตรงนี้ค่ะจะมีฟิวส์อยู่ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนฟิวส์ได้โดยเราจะมีฟิวส์แถมให้นะคะในชุดอยู่แล้วใช่มีให้ 2ตัวแต่อันนี้พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็เป็นไฟเขียวติดนะคะแปลว่ามีฟิวส์เรียบร้อยอยู่นะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะลูกค้าในเซตนะคะจะมีเป็นตัวเครื่องแล้วก็มีเป็นกระบอกให้นะคะกระบอกก็จะบรรจุของเหลวนะคะอยู่ที่
โอเค อยู่ในตัวเครื่องโอเค
1,000 ml นะคะแต่ทีนี้เวลาเราแนะนำอะค่ะลูกค้าการดูดเสมหะที่ถูกต้องจริงๆอะเราจะมีขีดแดงที่กระบอกตรงนี้บอกว่าห้ามเกินขีดนี้นะคะไม่อย่างนั้นเสมหะจะไหลย้อนกลับเข้าเครื่องเนาะใช่แล้วก็อุปกรณ์ต่อมานะคะเราก็จะมีตัวสายนะคะจะมีตัวฟิลเตอร์ให้นะคะที่มีการต่อสายยางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ1 เส้นใช่ค่ะแล้วก็จะมีแถมให้อีกนะคะเพิ่มให้อีกเลย2อันค่ะแล้วก็จะมีสายซิลิโคนนะคะยาว2เมตรให้โดยสายซิลิโคนเนี้ยค่ะลูกค้าอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้ง2เมตรเลยก็ได้นะคะสายซิลิโคนลูกค้าอาจจะตัดครึ่งก็ได้ค่ะมันจะมีลักษณะยาว
ต่ำๆลงโอเค เพราะเราแถมให้ยาวเนาะ
ใช่แล้วแถมมาให้ยาวเลยคือหนึ่งสายซิลิโคนไม่จำเป็นต้องใช้ยาวมากค่ะลูกค้าเพราะว่าถ้ายิ่งยาวมากลูกค้าจะยิ่งรู้สึกว่าดูดเสมหะมันมาช้าหรือรู้สึกว่าดูดไม่เร็วใช่มันไม่จำเป็นใช่เพราะว่าหนึ่งคือลูกค้าสามารถตัดครึ่งมาแล้วก็เอามาแบ่งใช้หรือว่าเอามาต่อเสียบสาย
เอ้ย น่ะโอเคมันไม่ปื๊ดใช่ไหม
suction อันนี้ค่ะที่มีอยู่ได้ก็คือต่อนี้แล้วก็ตัดได้เลยเนาะโอเค
โอเค เริ่มต่อเลย
วิธีการนะคะการต่อนะคะหนึ่งเนี่ยกระบอกข้อดีนะคะลูกค้าจะเห็นว่ากระบอกจะมีเลข1อยู่นะคะ
เขาเขียนมาให้เรียบร้อยเลยเหรอสุดยอด
ใช่มีสติกเกอร์แปะไว้เลยค่ะ1กับ1เนี่ยลูกค้าสังเกตได้เลยแล้วก็วิธีการต่อนะคะลูกค้าจะเห็นตัวฟิลเตอร์ตัวนี้จะมีจุดสีน้ำเงินตรงนี้นะคะให้เอาจุดสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะแล้วลูกค้าก็เสียบลงไปที่ข้อต่อแบบนี้เลยค่ะ
แนะนำให้เสียบตรงๆเนาะอย่าขยับอย่า
ใช่เสียบตรงๆอย่างนี้เลยค่ะ
เอียงซ้ายเอียงขวานะเดี๋ยวมันหัก
ใช่แล้วก็โค้งเนี่ยมันจะมาโค้งตามแบบนี้เลยจุดสีน้ำเงินอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะใช่
โอเค จากนั้นเหลืออีกรูนึงเสียบด้วยอะไรครับ
อีกฝั่งนึงนะคะลูกค้ามันจะเป็นต่อตัว in อันนี้คือจะใช้กับภายนอกคนไข้เนาะแล้วก็เสียบสายซิลิโคนตรงนี้
เวลาเราดูดไปเนาะเสมหะมันก็จะลงเลยโล่งๆเลยนะครับลูกค้าอย่าตอบผิดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการต่อ จากนั้นนะคะ
โอเค
เราก็จะต่อกับตัวนี้เราจะแถม single tip ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า
ให้กี่ตัวครับ
ให้2เลยค่ะใช่
โอ้สุดยอด
แล้วเราก็จะแถมพวกสายซิลิโคนแบบนี้
โอเค
สายซิลิโคนดูดเสมหะให้นะคะใช่
ก็ฟรีให้อีกเนาะ
ให้อีก3เส้นเลย
ตัวนี้นำเข้าจากประเทศจีนนะครับแต่ดูแลสุดชีวิตนะครับถ้าเสียมีปัญหาอะไรแล้วเรามีเครื่องสำรองให้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัว
ใช่ ตัวนี้เดี๋ยวบอกนิดนึงนะคะ จุดขายเครื่องนึงตัวข้อต่อตัวนี้ข้างในเป็นสแตนเลสนะคะใช่มันจะไม่ใช่มันจะทำให้ใช่
ไม่เหมือนเรื่องอื่นจะเป็นพลาสติกเนาะ
มันจะทำให้ไม่หักข้อต่อหักง่าย
ว่าแล้วทำไมหักง่าย
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาเสียบนะคะ ลูกค้าก็อันนี้ดูดตรงนี้เลย แล้วก็ต่อเข้ากับสายดูดเสมหะ
โอเค
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองการเปิดเครื่อง นี่เสียงเบาไหมคะ
นี่
มีป่ะ
โอเค
ใช่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยววิธีการเช็คปรับแรงดูดนะคะ ลูกค้า อันนี้ปรับแรงดูดนะคะ มันจะเป็นแบบ step rate เนาะ อันนี้คือมาสูงสุด
โอเคนึกอะไรไม่ออกก็บิดขวาสุดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ คืออันดับแรกมันจะบีบขวาสุดเพื่อเช็คนะคะ แรงดูดอันนี้เครื่องแรงดูดปกตินะคะ วิ่งไป 560ถึง600 เลยทีนี้ใช่
นี่ปกติเนาะ
ทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าจะปรับแรงดูดนะคะก็ค่อยๆ
ตั้งไปสัก300แล้วกันได้ไหม
ใช่ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆถอยลงมา
บิดถอยลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จนกว่ามันจะได้ที่300
ใช่ มีประมาณนี้ สมมติลูกค้าประมาณนี้นะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาต่อดูเลยครับ
มันฟรีไหม มันฟรีไหมมันหมุนฟรีไหมตัวนี้
ไม่น่าฟรีนะฟรีไหมคะหมุนฟรีไหม
ใช่ หมุนฟรีค่ะทีนี้เวลาการเช็คเบื้องต้นนะคะ
โอเค
ลูกค้าต้องหมุนตามเข็มนี้มาให้สุดใช่ใช่
แล้วค่อยถอยออกถอยหลังโอเค
แล้วค่อยถอยออกวิธีการเช็คนะคะ
เอาสายยาวนี่เสียบไปเลยก็ได้เนี่ย
เนี่ยใส่ดูเนี่ยใส่อะไรนะ
นี่โอเคเดี๋ยวเราก็เสียบตรงนี้นะครับสาย เนี่ยลองดูเลย
ดูจะอะไร
สังเกตนะครับความแรงของมัน
ใช่อันนี้เดี๋ยวเราลอง
นี่เรา ดูดิว่าของนี้เราไลฟ์สดไม่ตกแต่งเลยนะครับเขาของดีๆจริงไหมครับ
เดี๋ยวให้ต้องหันอีกข้างนึงนะคะ
โอเคยังไม่ทันอะไร
อันนี้ใช่ มันจะมี single tip ใช่เห็นไหมคะดูดแรง
สุดยอด
อันนี้ให้ดูข้างๆตรงนี้ก่อน
โอเค
นี่เราปรับอยู่ที่300นะคะ มันจะมี single tip ที่ control เนาะ
โอ้
เนี่
หมดไส้แล้วมั้ง
ยอย่างเงี้ยใช่ แรงดูดแรงเลยค่ะ
ไหนตัวเองลองปรับให้มันแรงสุดดิลองบิดไปแรงสุดดิดูดิมันจะเท่าไหร่ นึกอะไรไม่ออกบิดขวาสุดโอ้โหเป็นไงครับ อันนี้กี่ลิตรต่อนาทีนะ
อันนี้อัตราการไหลอยู่ที่18ลิตรต่อนาทีค่ะ
สุดยอดเอาเลยดูดยาวเลยคนสวย
อันนี้ปรับแรงสุดแล้วนะคะ
กดปล่อยกดปล่อยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้น้ำยังไม่หมดนะครับสมมติว่าตรงนั้นเป็นคอนะครับ คนไข้ดิ้นพลาดแล้วเนี่ย โอ้โหได้ไหมโอเค
เนี่ยค่ะ
นี่นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับร้านเดอะเบสของเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับถ้าเกิดเครื่องนี้เสียมีปัญหาอะไรทางร้านของเรามีเครื่องสำรองให้ด้วยนะระหว่างการใช้งานลูกค้าก็ทักแชทมาซื้อกับเราได้นะครับตอนนี้เรากำลังจัดรายการโปรโมชั่นอยู่นะครับ
ดูดแรงมาก ใช่ค่ะ ดูดแรงมาก
เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไปด้านข้างอยู่ของ YouTube ที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับหรือจะมี ลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube นี้นะครับมีแอดมินคอยดูแลลูกค้าอยู่30 คนเลย
นี่นะคะดูดแรงมากแต่จริงๆลูกค้าไม่ต้องปรับถึง600ก็ได้นะคะ
โอเค
เพราะว่าจะทำให้ระคายคอเคืองคอคนไข้ได้
กล่อง packaging ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือลูกค้าสงสัยต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินของเราได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะยังไงฝากตรงนี้เครื่องรับประกัน1ปีนะคะลูกค้าถ้ามีอะไรก็คือแจ้งได้ตลอดนะคะ
ครับ โอเค ครับขอบคุณครับ
ค่ะ